เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม ETK นะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัวละคร Xingqiu นะครับ Support DPS ที่ผมพูดเลยว่าแม่งโคตรเก่งนะครับ เป็นตัวละครสี่ดาวอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่า God Tier มากนะครับ เป็นตัวที่ผมยกให้เลยว่าเป็นตัวที่อยู่ในระดับ tier สูงของเกมเลยนะครับ จุดเด่นของ Xingqiu นะครับ ผมจะรีบพูดหน่อยแล้วกันก็คือ จุดเด่นของ Xingqiu เนี่ยเขาเป็นตัวที่สามารถแปะปฏิกิริยาธาตุน้ำได้ โหดมาก คือเขาแปะน้ำได้ดีมากนะครับ เป็นตัวที่แปะธาตุน้ำได้โหดมาก และ damage ที่มาจาก skill ไม้ตายของเขานะครับ มันเยอะมากนะครับ มันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ skill นะครับ อาวุธแล้วก็ artifact ของ Xingqiu นะครับ ว่าใส่อะไรยังไงเนาะ ไปครับผม เอาละครับ มาอยู่ที่ Xingqiu ของผมก่อนนะ ก็ stat Xingqiu ของผมนะครับ ตอนนี้ Xingqiu ของผมเนี่ยมีพลังโจมตีพันห้านะ นะครับ แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่ะ stat โดยรวมครับ อัตราคีห้าสิบสาม ความแรงคีร้อยยี่สิบ นะครับ มีฟื้นฟูพลังงาน สองร้อย อ่ะ อันนี้ผมค่อนข้างแนะนำใครที่จะปั้น Xingqiu เป็น support DPS นะครับ ทำยังไงก็ได้อะนะครับ ให้ฟื้นฟูพลังงานเขามากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้เล่นง่ายๆเนาะ อ่ะ เพราะว่านะครับ ตัวของ Xingqiu เนี่ยเขาใช้ ultimate ที่เก็บต้องเก็บพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ ตอนนี้เนาะ ก็ stat แนะนำก็คือเก็บฟื้นฟูพลังงานให้ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงไปที่อัตราคีความแรงคีนะครับ อาวุธนะครับ อาวุธของ Xingqiu เนี่ยดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเลยนะ ย้ำนะครับ คือดาบสี่ดาวนะครับ Sacrificial นะครับ ไม่ใช่ห้าดาวนะ ดีที่สุดของ Xingqiu คือสี่ดาว Sacrificial นะครับ เพราะว่าดาบนี้เนี่ยมันช่วยเอามาขัด เอ่อ มันช่วยเอามาแก้ไขตรงการฟื้นฟูพลังงานของ Xingqiu ได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Xingqiu เองเนี่ยเขาเนี่ยกด skill หนึ่งรอบไม่สามารถทำให้ ultimate เต็มได้นะครับ แต่ถ้าเขากด skill สองรอบปุ๊บ ultimate ของเขามันจะเต็มทันทีที่ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ดาบเล่มนี้ครับดีมากแล้วได้ออฟลองเป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับ ดาบเล่มนี้ครับเดี๋ยวมาดูความสามารถก่อนก็คือ หลังจากที่เรานะครับสร้างความเสียหายด้วย skill ธาตุนะครับหรือกด E กด E ปุ๊บมีเลข damage ขึ้น ของผมขัดสี่ใช่ไหมจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ reset skill นะครับเป็น reset skill ธาตุนั่นแหละนะครับ โอกาสเกิดขึ้นทุก สิบเก้า วิ ซึ่งหมายความว่า เรามีโอกาสที่จะกด E ได้อีกรอบหนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันติดบ่อยอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากด E สองรอบปุ๊บเนี่ย ultimate ของเราจะไม่ต้องห่วงครับมันเต็มแน่ๆนะครับผมอ่ะ แต่ว่าถ้าถามว่ามีดาบอื่นนะครับแบบเราไม่มี Sacrificial นะครับเราเล่นดาบอื่นได้ไหมก็ยังมีดาบอื่นที่เล่นได้นะครับอย่างดาบ Favonius นะครับ Favonius เนี่ยเป็นดาบที่ผมมองว่าเล่นได้นะก็มันได้ฟื้นฟูพลังงานด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อตีติดครีเนี่ยมันจะได้อนุธาตุเพิ่มขึ้นมาอีกหกหน่วยนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่เท่า Sacrificial นะมันเยอะได้เยอะไม่เท่า Sacrificial นะครับ ส่วน สาม ดาวก็ใช้เป็น Sky Rider Sword ก็ได้นะ อันนี้ได้เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับ แล้วก็เนี่ยกดไม้ตายแล้วมันจะเพิ่มพลังโจมตีตีเร็ว แต่ว่ามันเพิ่มไม่ Xingqiu นะนะครับ อีกดาบเล่มหนึ่งครับ ดาบ สาม ดาวเทพนะครับ Harbinger of Dawn นะครับ ดาบเล่มนี้ก็ใช้กับ Xingqiu ได้นะ เออ แต่ว่ามันจะทำทำให้คุณเก็บพลังงานยากนิดนึง ไม่นิดยากมากเลยนะนะ <laughs> ถ้าใส่ดาบพวกนี้นะครับ เพราะว่า Xingqiu เป็นตัวที่ต้องการการฟื้นฟูพลังงานเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ แล้วใส่ดาบนี้เนี่ยคือ perfect นะครับ ดาบ ห้า ดาวครับ ก็ดาบอะไรก็ได้นะครับ ที่มีฟื้นฟูพลังงานใช้ได้หมดนะครับ หรือแต่ว่าคุณอาจจะหา artifact ที่มีออฟฟื้นฟูพลังงานเป็นออฟรองได้เยอะมาก แบบคุณตีลงแต่ฟื้นฟู คุณใส่เป็นดาบที่มี damage ก็ได้นะ เออ ถ้าถ้าคุณทำฟื้นฟูพลังงาน สองร้อย ได้โดยที่คุณไม่ต้องใส่ไอเนี่ยครับ โดยที่คุณไม่ต้องใส่เจ้าอาวุธฟื้นฟูพลังงานแล้วครับ คุณไปใส่ดาบดาบ damage ก็ได้นะ จะได้ damage แรงๆนะครับ โอเคเนาะ artifact ของ Xingqiu นะครับ ดีที่สุดตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับ ก็คือสอง Noblesse สองน้ำ แต่ผมหา สอง น้ำไม่ได้เลยใส่เป็นแค่สอง Noblesse นะครับ ถ้าให้เลือกนะครับ ถ้าให้เลือกนะ ว่าจะใส่ สอง น้ำหรือสอง Noblesse ผมแนะนำให้ใส่เป็นสอง Noblesse นะครับ เพราะว่าผมลอง test ดูแล้วนะครับ ultimate ของ Xingqiu สองน้ำกับสอง Noblesse เนี่ยสอง Noblesse จะแรงได้มากกว่า สอง น้ำนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาดู artifact ของผมกันก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมฟื้นฟูพลังงานเยอะมากนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ แต่ถามว่าไม่มีสอง Noblesse สองน้ำ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ใส่เซตอะไรก็ได้สักเซตหนึ่งก็ได้ หรือ หรือคุณจะใส่เป็น Gladiator ก็ได้นะครับ Gladiator เนี่ยมาแทนอะไรก็ได้เนาะ แบบเป็นสอง Noblesse สอง Gladiator สอง Noblesse เออสอง Gladiator สองน้ำก็ได้นะครับ แรงเหมือนกันเนาะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ Xingqiu เนาะ artifact นะครับ ก็ช่องนาฬิกานะครับ เราใส่เป็นพลังโจมตี ช่องนี้ใส่เป็นโบนัสน้ำแล้วก็อัตรา cri นะครับ แต่ว่าถ้าใคร artifact เทพๆก็ใส่เป็นความแรง cri ไปเลยนะครับผม แต่ถ้าคุณทำฟื้นฟูพลังงานได้ไม่ถึง สองร้อย ผมแนะนำให้ใส่เป็นฟื้นฟูนะนะครับ ใส่เป็นฟื้นฟูไปจะดีมากกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับ artifact ของ Xingqiu ประมาณนี้นะครับ กลุ่มดาวของ Xingqiu นะครับ เรามาดูที่กลุ่มดาวหนึ่งก่อน กลุ่มดาวหนึ่งก็คือเพิ่มจำนวน Rain Sword นะครับ Rain Sword เนี่ยผมจะอธิบายหน่อย Rain Sword นะครับคือดาบกัน damage เราจะจำแค่นี้นะ ดาบที่เอาไว้กัน damage คือเวลาเราโดนตีเนี่ย Rain Sword มันจะทำการลด damage ที่เราได้รับเข้าไปเนาะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ Xingqiu เนี่ยจะมี สาม เล่ม แต่ถ้าปลดกลุ่มดาวหนึ่งเขาจะมี สี่ เล่ม คือกัน damage เอ่อช่วยลด damage ได้ สี่ ทีประมาณนั้นนะครับ กลุ่มดาวสองครับ อันนี้กลุ่มดาวโคตรเทพนะครับ เทพเทพซ่ามาก ระยะเวลาการคงอยู่ของ ultimate นะครับ นานขึ้น สาม วินาทีนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวละครที่โดนดาบน้ำของ Xingqiu ultimate ของเขาเนี่ย จะลดต้านทานน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ วิโคตรเทพ ลดต้านน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครเป็น main ชายนี่คือเอาไปเล่นด้วยนี่คือดีมากนะครับ เอาอ่ากลุ่มดาวสามนะครับ ก็คือเพิ่มเลเวลสกิล ultimate สามเลเวลนะครับ กลุ่มดาวสี่ครับ เมื่อคุณกด ultimate นะครับ แล้วกดสกิล E สกิล E จะสร้างความเสียหายแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแรงขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงมาก แล้วสกิล E Xingqiu นี่คือมันแรงแบบแรงมากนะครับ กลุ่มดาวห้าครับ ก็คือเพิ่มเลเวลของสกิล E นะครับ หรือว่าสกิลธาตุเข้าไปอีก สาม ระดับนะครับ กลุ่มดาวหกครับ อันนี้เป็นกลุ่มดาวที่ดีมากนะครับ ก็คือทุกครั้งนะครับที่คุณเนี่ยกดตีแล้วมีดาบน้ำพุ่งไปทุกสองครั้งนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมีดาบน้ำพุ่งไปห้าเล่มนะครับห้าเล่มเลย และนะครับจะฟื้นฟูพลังงานนะครับให้กับ Xingqiu สามหน่วย ถ้าโจมตีโดนศัตรู ถือว่าดีมากนะครับ ดีมากๆ เพราะว่าได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม และได้ฟื้นฟูพลังงานด้วย อ่า ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมาก ใครที่มี ซี หก ผมค่อนข้างแนะนำว่าปั้นมาเล่นเลย ไม่เสียดายแน่นอนครับ ตัวนี้โหดมากนะครับ พรสวรรค์ของ Xingqiu นะครับ อ่า ผมแนะนำให้อัพเป็น ultimate ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นสกิลธาตุ แล้วค่อยเป็นตีปกติ เอ้ย เอ่อ ตีปกติคุณไม่ต้องอัพนะครับ ตีปกติ Xingqiu คุณไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ว่าผมพี่เลนอะไรไม่รู้อัพ <laughs> อัพไปนะครับ คือตัวเราอวยเราเผลออัพไปแล้วนะครับ ultimate ของ Xingqiu นะครับ อัพไว้สิบสองเลยนะครับ ส่วนสกิลธาตุเนี่ยผมรอได้กลุ่มดาวก่อนแล้วผมจะอัพขึ้นเป็นเวลสิบสองเหมือนกัน เพราะว่าคุณดูเปอร์เซ็นต์สกิลครับ โคตรแรงนะครับ นี่เวลหกนะ โคตรแรงนะครับ เออ แรงมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการสกิลของ Xingqiu ก่อนนะครับ สกิลธาตุของ Xingqiu นะครับ Xingqiu จะทำการปาดนะครับ เรียกผมเรียกว่าปาดแล้วกัน ปาดดาบออกไปเป็นธาตุน้ำนะครับ สองครั้งนะ จะทำ damage สองครั้งคือปาดนะครับ เป็นแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ ซึ่งการปาดนะครับ Xingqiu จะได้รับ buff อย่างหนึ่งก็คือดาบน้ำมันเองนะครับ นี่เห็นไหม Rain Sword นะครับ หรือว่าดาบน้ำผมขอเรียกว่าดาบน้ำแล้วกันนะครับ Rain Sword นะครับ ก็คือนี่เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของ Rain Sword กันก็คือเพิ่มความสามารถในการหยุดชะงัก ก็คือต้านกระเด็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะเอาโบนัสความเสียหายน้ำของ Xingqiu เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นการลด damage นะครับ ลด damage ของ Rain Sword ซึ่งจะสามารถลดได้มากสุดใน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ่า คือเราหักโบนัสน้ำของเรามา มาลดลด damage ได้นะครับ ดีมากเนาะ อ่า แล้วก็เห็นไหมนี่คือจำนวนมากสุดของ Rain Sword ตอนแรกคือ สาม เล่ม แต่พอกดปลดกลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยจะกลายเป็น สี่ นะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมลดลดอัตราส่วนการบาดเจ็บ อันนี้ก็คือเป็นความสามารถของ Rain Sword หรือว่าดาบน้ำมันเองนะครับ ระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ย สิบห้า วินะครับของ Rain Sword นะ ส่วนไอเนี่ยเวลา cooldown เยอะมากนะครับ ยี่สิบเอ็ด วิ คือกดทีนึงนี่คือ ultimate ของบางตัวนี่คือรีเสร็จแล้วอะรีรีไปสองรอบแล้ว Xingqiu ยังไม่ได้ใช้ skill ธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นดาบ Sacrificial เลยเป็นดาบที่ผมมองว่าโหดมาก ถ้าใช้กับ Xingqiu นะนะครับ ต่อไปครับ ultimate ของ Xingqiu ครับ ultimate ของ Xingqiu นะครับ ก็คือ Xingqiu เนี่ยเขาจะสร้างดาบน้ำขึ้นมานะครับ และเมื่อกดตีปกติจะมีดาบน้ำพุ่งไปตี มันเป็นดาบล็อกเป้านะครับ มันจะพุ่งเป็นเส้นตรง คือถึงผมจะบอกว่าล็อกเป้า แต่มันเป็นเส้นตรง คือถ้าสมมติว่ามอนเนี่ยมันสไลด์ออกข้าง คือไม่โดนนะครับ คือมันเป็นเส้นตรงแต่มาล็อกเป้านะ นะครับ ก็คือ เป็นดาบน้ำพุ่งไปแทงและสร้างความเสียหายเป็นธาตุน้ำตลอดเวลานะครับ ข้อดีของ skill นี้คือ uptime มันน้อยมากนะครับ ก็คือเห็นไหมคุณจะเห็นว่าตรงนี้ระยะเวลาต่อเนื่องมัน สิบห้า วิ แต่ถ้าเราปลดกลุ่มดาว สอง มันจะเป็น สิบแปด แล้ว cooldown ยี่สิบ คือ uptime มันมี สอง วิเว้ย น้อยมากนะครับ แล้ว damage เนี่ยมันแรงมาก คือคุณแค่กดตีปกติครับ มันก็ออกมารัวๆได้เลยนะครับ คือมันออกมารัวๆเลยนะครับ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ultimate ของ Xingqiu มันไม่มี Eternal Cooldown มั้ง มันทำ combo ธาตุได้รัวๆเลยนะครับ ส่วนพลังงานที่ใช้ได้ แปดสิบ เยอะมาก แต่ Xingqiu ครับ ฟื้นพลังงานโคตรโหดเลยจาก skill นี้นะครับ ด้วยความที่ skill มัน cooldown นานเนาะ เอ่อ มันเลยได้ลูกแก้วธาตุเยอะนะครับ แล้วถ้าเราใส่ Sacrificial ครับ ปาดสองทีครับ ulti แทบเต็มนะครับผม ulti นี่คือแทบเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Xingqiu เนาะนะครับ มาดูที่พรสวรรค์ติดตัวนะครับ พรสวรรค์ติดตัวของ Xingqiu เนี่ยก็คือเมื่อ Rain Sword นะครับถูกทำลายนะครับหรือหมดจะฟื้นฟูพลังชีวิตของ Xingqiu หกเปอร์เซ็นต์ของเลือด ซึ่งอันนี้ผมมองว่าดีมากนะ คือสมมติว่าเราไม่มีตัว heal เราใส่ Xingqiu ไป Xingqiu heal ให้เราได้อ่ะถือว่าดีมากนะพรสวรรค์อันต่อไปนะครับก็คือ Xingqiu เนี่ยได้รับโบนัสน้ำเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อันนี้ดียังไง คุณได้ damage เพิ่มขึ้นด้วย คุณได้ damage เพิ่มขึ้น และคุณยังเอาสามารถไปใช้กับ skill ธาตุได้ อ่ะ ดีมากนะครับ และอันนี้ครับเป็นพรสวรรค์ที่ดีสุดๆอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อนะครับเราสร้างพรสวรรค์อัพของตัวละคร มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้วัสดุคืน ก็คืออัพไอ้สมุดอัพเวลครับเนี่ยสมุดเนี่ยเนี่ยครับเรามีโอกาสที่ได้ของคืนด้วย ถือว่าดีมากๆนะครับโอ้ยครับ เดี๋ยวเราเอา Xingqiu ไปเล่นกันดูนะครับว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็การจัดทีมของเขานะครับ คือผมจะต้องพูดไว้ตรงนี้ก่อนว่าตัว support นะครับ ผมจะไม่ได้บอกนะว่าเอาไปใส่ทีมอะไรยังไงดีนะครับ เพราะว่า support ขึ้นชื่อว่า support เนี่ยไม่ควรเลือกทีมนะครับ support ที่ดีนะครับจะต้องเลือกทีมน้อยมาก สมมุติว่าคุณกด support มาตัวหนึ่งแล้ว support ตัวนั้นเนี่ยแม่งไปกับได้แค่ทีมเนี้ยแต่ว่ามีบางหลายทีมที่เขาไปไม่ได้ support ตัวนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วว่าเราใช้งานเขาได้ไม่เต็มที่ แต่อย่าง Xingqiu เนี่ย Xingqiu สามารถไปได้กับแทบทุกทีมเลยย้ำนะครับแทบทุกทีมอาจจะไม่ได้ทุกทีมแต่แทบทุกทีมเลยนะครับสำหรับ Xingqiu นะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอา Xingqiu มาเล่นกับชายนะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นธาตุไฟนะครับ ผมไม่ได้เป็น main ธาตุไฟเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอ่า artifact ไฟมันแย่มากนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ เวลาเล่นนะครับ เราจะกด ulti ของ Xingqiu ก่อนนะ แล้วกด E ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมกดได้อีกรอบนึงปืด คุณดูพลังงานนี่เกือบเต็มนะครับ แล้วเราก็สลับตัวมาเล่นนะครับ นี่แรงมาก ดูดิ ปราณวาลี <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวตายนะครับ ซึ่งความโกงคือคุณอยู่ตรงนี้คุณยิง ดาบน้ำก็พุ่งไปหา นะครับ คือขอแค่ว่าคุณกดตีปกตินะครับ ดาบน้ำเนี่ยมันจะพุ่งออกไปเลยนะครับ มันจะพุ่งเป็นเส้นตรงออกไปนะครับ ต่อให้ไม่มี monster เนี่ยมันก็พุ่งไปเนาะ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของ Xingqiu นะครับ คือเขาเป็นตัวที่ทำ combo freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ อ่า เริ่มจากผมจะกางโล่จงหลีก่อน ปึ๊บ แล้วผมจะกดดาบน้ำ Xingqiu ปาดหนึ่งที่นะครับ แล้วก็สลับปึ๊บ เรียบร้อยครับ freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหม และ damage ก็แรงมากเห็นปะ freeze คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เห็นไหม rune guard นี่คือไม่ได้ขยับ เห็นไหม นี่เป็นไงนะครับ combo freeze แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับตัวของ Xingqiu นะครับ สามารถทำได้เนาะ เพราะว่าเขาแปะธาตุน้ำได้รัวมากๆนะครับทำให้เขาสามารถทำปฏิกิริยาธาตุน้ำรวมกับน้ำแข็งได้แบบรัวมากๆนะครับ แล้วก็ทำแช่แข็งได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาดูอีก combo หนึ่งนะครับที่ Xingqiu สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็คือ combo ช็อตไฟฟ้าแบบสุดยอดมากๆนั่นเองนะครับ อ่ะผมจะกั้นอย่างนี้ก่อน เอ๊ะของคนอื่นเขาทำกันไงนะ ผมอยากลองทำบ้าง ผมทำไม่เห็นได้เลย <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร ปาดหนึ่งที่ ฮึบ ไปหนึ่งที่ สลับออก ฮึบ เออ อืมช็อตรัว ช็อตรัวๆอย่างนี้ ช็อตรัวๆช็อตรัวๆช็อตรัวๆอือหือช็อตรัวมาก แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นธาตุไฟฟ้า และเคอร์ฉิงใช้ดาบหนึ่งดาวด้วย what the f โอเคครับ มาดู combo สุดท้ายนะครับ ที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือ combo ที่ผมมองว่าทำ damage ได้มากที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้คือ combo ระเหยโดยการใช้ Xingqiu เป็น support เนาะนะครับทำยังไงก็คือเปิดก่อนด้วยดาบน้ำปึ๊บ dash ออกปึ๊บจากนั้นนะครับก็ตีเห็นไหมครับ เราสามารถตีเป็นธาตุไฟได้รัวๆ อย่างผมเอาดีลุก ulti ปึ้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเราสามารถทำให้ดีลุกเนี่ยตีแรงมากๆได้ แต่ Xingqiu แรงไปฮึบ <laughs> Xingqiu โคตรแรง แอะ นะครับ เราสามารถทำ combo ที่ทำ damage ได้สูงที่สุดในเกมก็คือระเหย โดยการใช้ Xingqiu เป็นตัวเปิดนะครับ แล้วตามด้วยธาตุไฟนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับ Xingqiu ในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ ไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับ Xingqiu ว่าเป็นตัวละครที่เก่งแล้วเข้าถึง combo โกงๆได้หลาย combo มากนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นธาตุที่เก่งที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมตอนนี้นะสำหรับเรื่องการทำปฏิกิริยาธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุที่ผมมองว่ามันดีที่สุด เพราะว่ามันสามารถเข้าถึง combo โกงๆได้หลาย combo อย่างเช่นการทำระเหยที่เป็นตัวคูณ damage เพิ่มขึ้น การทำแช่แข็งที่เป็นการ stun มอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นการทำช็อตไฟฟ้าที่เป็นการทำ damage ใส่มอนหมู่ได้รัวมากๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์ Xingqiu นะครับ วันนี้ก็จอ อ่ะโอเคครับก็สำหรับ Xingqiu นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กับพระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ bye ครับ เจอกันครับ